บ้านทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์ ระหว่างสีชมพูและสีฟ้าครับ เอาสีน้ำเงินบ่เอาน้ำเงินกับน้ำเงิน ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ สีชมพู สีน้ำเงินกัปตันทีมคือฮุนได ขอประธานครับปรบมือขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาสองทีมครับ กีฬา
หัวหน้าทีมมา ไปสีน้ำเงินไปอยู่นู่นเลยไปแค่หัวหน้าทีม จับมือก่อนจับมือกัน จับมือกันนะ ไปจับ จับมือครับ เอา ก้อยหัว ก้อยเอาฝั่ง เอาเขียใช่ไหมเอาไม่ได้ฝั่งไหน ฝั่งไหนมาเอาจับมือกันก่อน ไป
ฟ้า สีน้ำเงิน กัปตันฮุนได โอ้ ขา
ไม่สู้แล้ว
เอา สู้เงินสู้เลย โอ้ยสู้เลยคอยเถอะ วินาทีแรกครับเราทำลายสถิติโลกไปแล้วนะครับ เขียวยิงเลยครับเมื่อกี้ เอาละมันเป็นหัวเสียวขึ้นใช่ไหม เอาเลย แต่บอกคุณได้เลยเราไปซื้อโก้เอา น้ำเงิน อ้าวบอลยิงดอกผมขึ้นมาคุณได้ยิง เอาชมพูได้ เก็บบอลครับเล่นคนเดียวเลยไปเลี้ยง ออกจ่อยมันเหนื่อยเป็นผู้เดียวมันเหนื่อยในฟุตบอลพูดขึ้นไป บอลไปถึงประตูครับ เตะขึ้นมา คุณได้ไม่ได้ครับเอาได้มา ไปแล้วครับน้ำเงิน เอาเลี้ยงซ้ายไม่ผ่านคนใด คนใดเลี้ยงมองซ้ายไม่เลี้ยงไม่มองใครไม่มองใครเลี้ยงไปมุดเข้าไป เราสกัดไว้ได้ครับ ไปแล้วชมพู่ ไปทางขวาครับออกขวาไป หลุดออกไปทางด้านขวาทางขวา สีน้ำเงิน ไม่ทุ่มครับวาง
มาช่วยคุณครูยกหน่อยแล้ว
ทุ่มเข้ามา ชมพูยังสกัดได้ มาแล้วครับ ไม่ผ่านครับชมพู่ เอา ออกมาน้ำเงิน บอดิน สูงหน่อยไม่ได้โอ้ย เอาแล้วครับไป ขึ้นหลังมา ชมพู่ ล็อกซ้ายล็อกขวา ไปแล้วครับชมพู่ เรียกไหนมันไม่ใจไป สิบหุ่นใดครับ ผมได้ใช้ตัวใหญ่ครับบังมาได้
แจกขนมคนสิไปเก็บขยะเด้อ
เอามาแล้วน้ำเงินจ่ายขึ้นมาไม่ถึงครับ ยังได้
สีชมพู
เอาเต็มที่ จ่ายเข้ากลางแล้วนี้ จ่ายใคร ไปแล้วครับ อ๋อจ่ายหลุดไปถึงประตูครับ ผ่านไปแล้วประมาณ5 นาทีนะครับชมพูนำไปแล้ว1-0นะครับ จากการยิงไกล มากๆ ชมพูยิงแล้วนี่โอ้ยโอ้โอ้ ลูกนี้ ไปอยากกินขนมไปหาขยะมาเลย หาไปกินขยะมานะ เอา ไปครับชมพู่ ยิงไปโก โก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  2-0จาก คนเดิม ตอนนี้ผลการแข่งขัน ถ้วยรวมนะครับอยู่ที่ ชนะ เสีย3นะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินก็ชนะ3อย่างนะครับ สีชมพูก็ชนะ3อย่าง มาดูกันใช้ถ้วยรวมของใครก็คือฟุตบอลนะครับ หนได้ หนได้ ล็อกโยนเข้าไป สีชมพูได้เปรียบตรงได้ประตูของโรงเรียนครับ
ลงดี กูอยากตาม ตายบอลให้โดนก่อนแล้วมึงค่อยโทรมึงเตะเก่ง ตั้นไป
อ้าวมาน้ำเงินน้ำเงินต้องลูกนะครับสองโดนไปสองลูกแล้วครับน้ำเงิน โอ้ ออกข้างครับชมพูได้ทุ่ม
อื่นหน่อยไม่ใช่ยืน
ไล่แม่นยกไปเลยก็ทุ่มไปที่ดำหนาไล่แม่เลย
บอ ได้ยิงบอลกูบ่ไหว
บักบีม
ตาเอามันออกบอกตันเลยเด้
ชมพูได้ครับ
กูขออันเดียวเดียวเอาไปขายต่อได้เดียว
เนี่ย ทุ่มเข้ามา ตัวสกัดได้ครับชมพู ออกข้างครับ ชมพูได้ทุ่มครับ เอาละครับตอนนี้ ชมพูยิงเข้าไป เอาโดนเอาล็อกซ้ายน้ำเงินล็อกซ้ายขวาหลุดไปแล้วครับน้ำเงินหลุดไปแล้วหลุดไปไม่หลุดครับ เอาตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กจะไม่จิ๋วนะครับ ไปแล้วน้ำเงินชมพูไปแล้วไปอีกแล้ว เพชรสหรัฐนี่อยู่ฝั่งไหนกันเนี่ยที่ยางเรียนทัวของสนามแต่ว่า มาแล้วครับน้ำเงินไม่หลุดครับนั่น เอา <laughs> ฝุ่นสนามฟุตบอลเต็มเลยฝุ่นขยะ เอามาแล้วครับสีชมพู ขึ้นหลังมา โยนเข้าไป ยิง
ในสนาม
3-0เอา เกือบครับเกือบครับเกือบ ปล่อยครับเมื่อกี้ไปหมดเลยครับปล่อยทุกคนประตูกันลงที่ปัตตานี เอาจับได้ครับประตูจับมือจับได้ครับ เอ้ยจะใส่แต่ขาอะไร ไอ้บีม เอามาแล้วครับ
อย่าไปกลัว
ผ่านไหมน้ำเงิน ไม่ผ่านครับเปล่าออกครับน้ำเงินไปทุ่มครับ ทุ่มน้ำเงินทุ่มมาให้ ชมพู่ อ้าวหุ่นได้ได้บอลหุ่นได้เนี่ยโอ้หุ่นได้ใส่ตัวใหญ่ครับ ลากขาวได้อาศัยว่าหุ่นใหญ่ยิงลูกนี้โอ้ เซฟได้ครับหัวโมงเลยครับ น้ำเงิน เตะมุมครับ เล่นสั้นครับ เอามาเตะโยนเข้าไปใน ได้ยิงไหมน้ำเงินได้ยิงไหมไม่ได้ยิงครับ ชมพู่ออกมาได้ ลากเข้าไปฝั่งที่ตะวันตก ลูกออกครับ ชมพูได้ทุ่มครับ บอลยิงซ้ำ
กินแล้วเก็บนะคะไม่ใช่กิน
เอาตัดได้ครับพี่หุ่นได้ยิงฉลับ ประตูก็รับได้สบายสบายมันฉลับมาแล้วมันเบา เอาแล้วครับมา
โยนเอาดิ
เอาไปแล้วครับชมพู ไอ้เวียไปไม่ผ่านครับไม่ผ่านเด็กครับ ไปเตะขาได้หน่อยอีก ยิงลูกนี้ไกลประตูคุบไปได้ครับ ไม่ออกไม่ออก เรียกเข้ามา เตะขึ้นมา โยนมาตรงนี้ โยน เอา ยิงมาไม่โดนครับตรงนี้แต่โดนสกัดชมพู นะครับเป็นลูกเตะมุม แล้วครับตอนนี้เอา มันแมนบ่ล่ะ เด็กตัวใหญ่กว่านี้ไม่มีป่ะ โอ้เอากล้าลงไปครับเด็กชายกล้า เพื่อนทายางกันบ่ เอาต้นกล้าแล้วไม่ใช่ต้นกล้า นี่เห็นว่าอายเขาอยู่เขาอายเขานี่ ไปแล้วครับตรงนี้ มา บีมเลี้ยงไปไม่พักต้นกล้าโอ้ เอาปาลุดมาสองชมพู่ไม่ได้ประตู ชมพู่ โอ้ยหาสามคนสี่คนยากกันยิ่งบ่ได้ยิ่งซ้ำ
ได้กี่รอบแล้วน่ะ
ตอนนี้น้ำเงินฝ่ายก็เตะขึ้นมาครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับ สีชมพูนำอยู่3-0ครับ ยิง ไม่ตรงกรอบครับปล่อยออกครับสีชมพู แล้วหนึ่งประตูเพื่อจะได้ มีที่สองที่สามจะได้ตามมา เอาแต่ไม่ได้มาครับ เอาชมพูก็เล่นอยู่ข้างหลังเรื่อยๆครับไม่มาครับก็ไม่รีบครับกำลังอยู่ มาโยนขึ้นมา ลุดมา ลุดไปแล้ว ถูกก้าสกัดไม่ได้ ไปแล้วครับ ยิง อ้าวชมพู่
อนุบาล
ชมพูได้บอลครับ ตอนนี้เลย น้ำเงินสกัด เอาครับขึ้นไปแล้วน้ำเงินคนเดียวครับคนเดียว คนเดียวต่อห้าผ่านไหมไม่ผ่านครับคนเดียวต่อห้าคน เอาละครับมาถึงชมพู ยิงเลยลูกยิงนกตกป่า น้ำเงินฝ่ายเตะขึ้นมาครับ อันเข้าไปเมื่อกี้ผู้บอลเข้าไปเลยไม่นั่งเล่นดินไม่กล้า
โอ้ยขายาวแห้ง
ชมพู่โยนไปตรงนี้ ยิงไม่ได้ยิงตรงนี้โอ้ ออกหลังครับออกหลัง เข็มขัดแข็งหายนะครับมาแล้วไปที่ครูนะครับ นี่พ่อสอนมาเรียนแบบนี้อยู่นี่ เข็มขัดหัวเรียนนะครับคนใครหายมาแล้วไปที่ผมที่คุณครูนะครับ เอามาน้ำเงินแทงขึ้นไป โดนสกัดไม่ได้ เอาน้ำเงิน ไม่ผ่านครับตรงนี้ เอาเพชร 3เพชรสารัต เอาไปให้คุณได้ คุณได้ปล่อยไป คุณได้คุณได้ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ไปแล้วคุณได้คุณได้ไปไม่ยิงลูกนี้โอ้โหตัวสกัดไว้ ยิงลูกนี้ข้ามคานโอ้โหนี่ จะยิงนานๆทีไม่ตรงประตูเลยนะครับข้ามคานไปนะครับ เล่นเมื่อกี้นี่
โอ้บ่ได้ให้แม่ตะกร้า
มาชมพู่ เลี้ยงมาหุ่นได้เอาไหมหุ่นได้
ส่งกองอำนวยการด่วน ประกาศนมเหลือ
มาแล้วครับมาแล้ว ชมพู่แทงออกมา เอาก้า ก้าเราไม่ได้แต่ว่าเนี่ยมันออกแล้วก้ามา มันเหนื่อย กินคนกินน้อยมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร บาง ทุกวันเนี่ยไม่เหลือเลยนะ ใครจะไปเอานมกินนมเจ๊ไปเอานมเลยนะครับใครจะกินนม มา ไปแล้วครับสีชมพูยิงตรงนี้ ออกหลังเหรอว่าถูกป่ะ ชมพูโยนขึ้นมา หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วน้ำเงินหุ่นได้หุ่นได้หุ่นได้ยิงอยู่นี่โดนสกัดเอาไว้หุ่นได้ หุ่นได้ตัวนี้วิ่งอีกเลยหุ่นได้ โอ้โห ประตูสีชมพูไม่ธรรมดานะครับ คุณเต้นว่าปีนี้เป็นประตูโรงเรียน มาแล้วชมพู่ งานมันจะยิงไกล มาไปทุน แทงหลังมา ยิงนี้ข้ามคาน กองหลังของสีน้ำเงินอยู่ป.2 นะครับ <laughs> โอกาสอยู่ป.2 เลย คุณได้ ทุ่มมา เจ ตรงนี้โอ้ ประตูเหนียวครับประตูเหนียว ไปออกมาแล้วครับ ไปแล้วชมพู่ชมพู่ ไปแล้ว น้ำเงินได้สกัดได้ครับโยนขึ้นไปให้คุณใด คุณใดล็อกหนึ่งไม่ผ่านครับนั่น มา นี่ นี่นี่เห็นว่า เดี๋ยวท่านประธานอาชีพมาแรง ไม่ว่า อาชีพอะไร ยิงติดอัพเดินหลังครับเอา ไม่ฟาวเล่นไปครับไม่ฟาว ชมพู่ยิงลูกนี้จ่อ ไม่เข้าครับโอ้โห ได้เตะมุมครับ อ้าวเจ็บขาครับถูกเตะ กรรมการว่าไม่เห็น เลยว่าไม่ฟาว VR เบิ่ง สีชมพูฝ่ายเตะมุมครับ โยนเข้าไป หลุดไปหมด ยิงเข้าไปแล้ว เฮ้ยค่าถูกเตะอยู่แบบคุ้มค่าเลยยิ่งในประตูนึง หุ่น บาซื้อโก้หุ่นมันบาซื้อ เพชรขาไหมเพชรขาไหม ตอนนี้ ชมพู่ ฝ่ายตั้งใจขึ้นมาครับ เดินขึ้นมา เก็บไม่ได้ เอาไปแล้วครับตอนนี้น้ำเงิน น้ำเงินมาที่หุ่นใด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 หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วยิงตรงนี้มา นี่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  นำตามมาห่างๆครับ1-4 ต่อ 4ใช่ไหม โอเค ยิงตรงนี้นั่นมาเข่าเราไปหลงไปหลงชน ไปแล้วครับน้ำเงินแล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 นบ่ท่านดอกเทเรียนอื้อเป็นไง เอามาแล้วครับ ไม่ผ่านครับ เอ็ดไม่ผ่านอีกเอามาเอาใหม่ครับชมพู่ เอาใหม่เพชรสารัต นั่นกระทั่งปากกาโอ้ย
เอาคนดี
ยิงลูกนี้ ออกหลังครับ โอ้โหประพานปากกาเรียงร้ายเหนื่อยมากครับปากกาประพานปากกาเลย เอาละครับ ตัวเองเลย โยนขึ้นมา เตะไข่ผู้ใดเตะไข่สีชมพูน้ำเงินก็ได้ ออกหลังอีกแล้วครับ
เปิดให้คนไกลๆก็ได้ตัว เราค่อยพี่แอนก็
ชมพูได้ครับชมพูได้ทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาโดนทุ่มเข้ามา ไม่คนทุ่มให้ คุณก็ได้ครับคุณจะมา เอามาเอ็ดหลุดไปหนึ่ง จ่ายไป ชมพูสกัดโดนขึ้นมา เอาเพชร ไปชมพู ไม่ผ่านเพชรครับ ใช่ไหม พูดจริงเลย โอ้บอกว่าสบายครับสบาย เอา ฟาดให้สีชมพูหลังไงนี่คนนะจริง เอาไปชมพูไล่มาครับไปไหมยิงอีกนิดนึงเหลือครับลูกนี้5-1ครับ กับเพชร เอาอีกลูกครับเอาอีกลูกน้ำเงิน
ไอ้ปอน ไอ้ปอน
คุณได้ยิงลูกนี้ โอ้ ความเชียร์ เอามาชมพู ชมพูจะลูกที่หกครับ มา
เข้ามันดี
เวียได้ เวีย บผ่าน ตอนนี้เป้ว่าขี้ข้านเดี๋ยวยืนซื่อๆเป้ว่า ซื้อประตูเนี่ยเป้ว่า กูปล่อยเขาแล้วก็ยิ่งกระซื้อประตู เอาหุ่นได้มา เอิร์ด
เออแล้ว
กำลังบอลอยู่ เอาคุณได้ยืนแนมอยู่เอาไปแล้วเอิร์ดไปแล้วหุ่นได้แนมเลยหุ่นได้ หุ่นได้หุ่นได้หุ่นได้ยิงไหมไม่ได้ยิงเดี๋ยวอีกยังอีกหุ่นได้เดี๋ยวอีก เราไปยิงพอเดียวมีตัวเลี้ยงเว้ย
เตะดี
หมดเวลาการแข่งขันครับ นักกีฬาการยืนกลางสนามกันครับ นักกีฬาแถวตรงครับผลการแข่งขันนะครับสีชมพูชนะสีน้ำเงินด้วยสกอร์5-1ครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสองทีมครับ การแข่งขันจบนะครับตอนนี้นะครับ เคลียร์เก้าอี้ นะครับเคลียร์เก้าอี้เคลียร์อะไรเรียบร้อยนะครับจะทำพิธีปิดนะครับ